ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่อง Au channel ค่ะ Au channel จะพามาทำบุญนะคะ ก็วันนี้เรามาที่วัดป่าปากโดมนะคะ เป็นวัดที่ดังมาก แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากทุกคน ใครอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาบุญไหว้พระขอพรกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ต้องใส่แมสนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกัน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ไหว้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ร้านจอนนี่มือปราบนะคะ โอเคค่ะ ไปเจอกันที่ร้านจอนนี่เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเรียบร้อยค่ะ เรามาดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงค่ะ โอเคค่ะแดดร้อนมากทุกคน จะเข้าไปข้างในนะคะ คนเยอะมาก ทุกคนเจอจอนนี่ ไม่กล้าไปนะคะทุกคน อายอายอายเขา อายเขา ทุกคนเจอตัวเป็นๆมาแบบโชคดีมาก เขาดูดีมากทุกคน เท่มาก
เชิญครับยินดีต้อนรับนะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ รอกับข้าวนะคะ เรามาถึงที่แล้วเราต้อง จัดค่ะ บรรยากาศโอเคมากทุกคนอยากให้มา ถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดี เดี๋ยวเรารอกับข้าว มาชิมกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน น้ำก็อร่อยอ่ะ
เนาะรสชาติได้อยู่
อร่อยจริง คนเยอะมาก ไปเราจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะทุกคน ถ้าจะเข้าป่า <laughs> เข้าไปอีก ไป
เออมันเย็นกว่า
บรรยากาศ สวยมากทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะ แวะได้จังหวัดอุบล ที่เที่ยวเยอะ แม่ บรรยากาศดีจังเลย
บางห้าเตียหาบ่พออยู่พุ่นนะ
ขาสิบเก้า ขอบคุณครับ ข้าวมาแล้ว ยำค่ะยำชิมก่อน นี่มีแช่น้ำปลา แล้วก็ ต้มยำ มาค่ะ มาลองดูค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่ ยำ ลองยำวุ้นเส้น อร่อยค่ะอร่อย
เดี๋ยวถ้าว่าง ถ้าว่างอีก ไปเที่ยวหาดภูเรือทีนี้ กินน้ำยำอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวชิมต้มยำ ก็เหมือนเขาทำกับข้าวแบบรสกลางๆใช่ค่ะ จะไม่แบบจัดมาก สำหรับคนที่กินรสจัดเนาะก็กลางๆไว้ก็อร่อยอยู่ค่ะ
อ่า
กุ้งแช่น้ำปลาคนจะรสจัดจ้านไหม แช่น้ำปลารส โอเคจัดจ้าน อร่อยมาก ต้องมาลองไม่ลองไม่รู้
ว่ามาอีก เดินได้ ให้สมใจไปเลย
พอแล้วบี
หมดแล้วเนี่ย
เอาไว้บ้างมะเขือ
จะว่าเขาไม่มีสมุนไพรอีก
สมุนไพรเยอะมากอะ กุ้งตัวใหญ่มาก
นะขอบคุณวันนี้ขอบคุณกับข้าววันนี้มื้อเที่ยง
ข้าวมื้อเที่ยง สิริพามา ขอบคุณสิริด้วยนะคะที่พามากิน ข้าวมื้อเที่ยงที่ร้านจอนนี่มือปราบ อาจจะหลงทางนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ขอบคุณสิรินะคะ
ใช้เวลานานนิดนึง
ที่พามา <laughs> ที่พามา จนถึงณตรงนี้
ลงแล้วลงอีก
เป็นร้านอาหาร ไม่มีอาหารอีสานเนาะ ตำ ลาบก้อยไม่มีค่ะ
ไม่มี
มีแต่แบบ
มีอาหารฝรั่งด้วย
อาหารฝรั่งตามสั่ง ประมาณนี้ค่ะ เตรียม กระเทียมกินเพื่อ กินแล้วคึกใช่ไหม
กินแล้วคืออ่าทนอึดทนนาน
กินแล้วคึกทนอึดนานแล้วเกิดคนเป็นโสดกิน
ขึ้นทุกวัน
ใครเป็นโสดห้ามกินนะคะน่าจะไม่กินค่ะ ใช่ไหม มันเกี่ยวกันเหรอวะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะทุกคน อิ่มไหมพอดีไหมน้ำอ่ะ
พอดีพอดี กินข้าวกับกาแฟ
ข้าวกับกาแฟค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็กำลังจะกลับบ้าน
บ๊ายบายจ้าดูแลของแท้คนดี ไป
สวัสดีครับเชิญครับ ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะครับ หาที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับส่วนด้านนี้ก็มีขนมจีนส้มตำอาหารอร่อยๆนะฮะ
แล้ว
โอเค โอเคค่ะก็เสร็จเรียบร้อย กับวันหยุด ของ Au Channel ค่ะพาเที่ยว จังหวัดอุบล กับทริปวันหยุดนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง เราด้วยนะคะ โอเคค่ะไปก่อน บ๊ายบาย